นี่เฮ็ดแซ่บๆ มันแล้วก่อนค่ะ แดดขนาดเลย สอนจะมาหั่นพอดีคำน้อยๆ มันแล้วก่อนค่ะ เฮ็ดอันแกงบัวแตงไทยค่ะ พ่อบ้านไปตลาด ซื้อบักแตงไทยมา นี่เฮาก็ลวกในมันออกก่อนเนาะ นี่เฮาก็ลวกในมันออกก่อนเนาะ คือพอดีค่ะ ดีเฮ็ดแซ่บๆ เพิ่นว่าอยากกินเฮ็ดเองว่าซั่น แม่สอนเลยสิลองเฮ็ดเบิ่ง หอมหอม คือสิแบบเฮ็ดเองไหมค่ะเพื่อนๆ แดดขนาดเลย สอนจะมาหั่นพอดีคำน้อยๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่แม่สอนคืออยากกินแบบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่แม่สอน หอมหอม คือสิ นี่เฮาก็ลวกในมันออกก่อนเนาะ มันแล้วก่อนค่ะ สุกพอดีค่ะ พอดีเฮ็ดแซ่บๆ แดดขนาดเลย สอนจะมาหั่นพอดีคำน้อยๆ ปาดพอดีคำค่ะเพื่อนๆ พอเฮ็ดแล้วล่ะ เพราะว่ามันหอมแฮง หวานๆ เย็นๆ เนาะค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่แม่สอนแบบเฮ็ดเองแม่ค่ะเพื่อนๆ เพิ่นว่าอยากกินเฮ็ดเองว่าซั่น แม่สอนเลยสิลองเฮ็ดเบิ่ง นี่เนาะค่ะ ลวกในมันออกก่อนเนาะ หอมค่ะ เฮ็ดอยากกินแบบ เฮ็ดอันแกงบัวแตงไทยค่ะ พ่อบ้านไปตลาด ซื้อบักแตงไทยมา หน่วยหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ หน่วยหนึ่งก็กินบ่หมดค่ะ แตงไทย ชอบช่องแตงไทย แซ่บๆ เนาะค่ะเพื่อนๆ เพิ่นว่าอยากกินเฮ็ดเองว่าซั่น แม่สอนเลยสิลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดอัน แกงบัวแตงไทยค่ะ พ่อบ้านไปตลาด ซื้อบักแตงไทยมา เฮ็ดอยากกินแบบ เฮ็ดอัน แกงบัวแตงไทยค่ะ พ่อบ้านไปตลาด ซื้อบักแตงไทยมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่แม่ซ้อน หน่วยหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ หน่วยหนึ่งก็กินบ่หมดค่ะ แบบเฮ็ดเองไหมค่ะเพื่อนๆ แตงไทย พวกช่องแตงไทย จะแซ่บเนาะค่ะเพื่อนๆ หอมหอม คือสิ แบบเฮ็ดเองไหมค่ะเพื่อนๆ หอมหอม คือสิ หอมค่ะ แดดขนาดเลย สอนจะมาหั่นพอดีคำน้อยๆ หอมหอม คือสิ แตงไทย พวกช่องแตงไทย จะแซ่บเนาะค่ะเพื่อนๆ มันแล้วก่อนค่ะ แดดขนาดเลย สอนจะมาหั่นพอดีคำน้อยๆ แตงไทย พวกช่องแตงไทย จะแซ่บเนาะค่ะเพื่อนๆ พอเฮ็ดและล่ะ เพราะว่ามันหอมแฮง หอมค่ะ นี่นะคะ ลวกในมันออกก่อน นี่นะคะ ลวกในมันออกก่อน หน่วยหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ หน่วยหนึ่งก็กินบ่หมดค่ะ คือพอดีค่ะ พอดีเฮ็ดแซ่บๆ เพิ่นว่าอยากกินเฮ็ดเองว่าซั่น แม่สอนเลยสิลองเฮ็ดเบิ่ง